Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนมื้อนี้ผมบอกกันตามเคยครับ BAW BURIRAM มาเพื่อครับ วันนี้เรามาเฮ็ดหยัง
เอ่อเฮาสิมากินปลาหมึกหนวดเนาะ
กับมื้อนี้ก็ขี่รถอ้อมเมืองบุรีรัมย์หามาใหม่เอิ้นมาใหม่ครับ
เออ เอ่อว่าสิพากันเฮ็ดเอ่อ challenge นะครับ เป็นมาม่า
เพราะว่า
เอ่ออิหยังก่อเออมาม่ามาเลที่ว่าเผ็ดแห้งๆนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ เหรอหาหาบ่ได้
เออ
ก็เลยแบบต้องแบบรีบว่ามึงว่าแน่นะ ก็อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังเนี่ย
เอ้ยเขาเอิ้นว่ายำปลาหมึกเลยเนาะเออ
ยาปลาหมึกปลาหมึกสายเออ
แม่น แล้วก็มีผักอะเป็นบักแตงนี่แหละครับพี่น้องง่ายๆกล้วย
เออ ไม่ได้กินเลย
ๆอืมเป็นอะไรกินบ่นี่พี่น้องว่าเป็นอะไรกินบ่ครับ
กินกิน
เฮ้ยแซ่บ
เอาเรื่องนึงครับ
เอาละครับพี่น้องเอาน้ำปลาแดกนี่ เอ่อน้ำปลาแดกนี่ของพ่อใหญ่ใหม่เด้อครับใหม่ภิรมพร
อืม อืม นัว นัวนัว
ปลาแดกเราแซ่บดีเลยพี่น้อง
อืมกินไปเลยครับ
อืม
สีข้าวข้าวอ่ะ
เนาะมันได้กินอยู่
อืม นัวนัวครับ นัวอีก นี่รสชาติปลาแดกผม
อืม
มันเลยนะรสชาติกลมกล่อมเนาะ
แม่นเนาะ อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คืออยากพักได้พักเลยเนาะ
มื้อนี้ก็ว่าจะถ่ายทางรถไฟเนาะมันเวลาบ่พอเนาะเวลามันมันค่ำแล้วไหมกับไอ้ บรรยากาศเรียนมันก็ไฟมันก็บ่มี หกโมงกว่าก็ต้องมาถ่ายในห้องนะครับ
อืม
ข้าวเนาะ
ข้าวดีครับพี่น้อง
ข้าวเดียวเบิดเดี๋ยว
<laughs> อืม
บ้าบ่เหมือนบู้บ่ได้จริงในเบิ่งตอนนี้ อุ้ย
ข้อยว่า มักบักแตงอีกแล้วจำกับปลาแดกนี่
อืม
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 คุยกันหลายๆพี่น้อง
เดี๋ยวหมู
เนี่ย คุยนะครับ
อืมนัวปลาแดกปลาแดกก็แซ่บดีครับ
อืม
อืม
โอ้ แซ่บอีหลีเว้ยบ่มีคำตีของเราเลยน้ำปลาแดก
มันบอกเลย ของผู้ใดนะครับของใหม่วิวพ่อมาครับ
แม่นครับผม
เออเออถ้ากดไลค์กดแชร์ด้วยครับเออ เดี๋ยวจะลงคลิปลงเรื่อยๆนะครับเนาะ
แม่นครับ เอ่อ ตอนนี้ช่องก็เพิ่งสร้างได้ประมาณอาทิตย์นึงนะครับ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ ของช่องยังก่อนเนาะเตย
BAW BURIRAM พาเพื่อนครับ
อืม อย่าลืมนะครับ โอ้ยมักน้ำปลาแดกเล่าอีดีว่ะ
นัว เมื่อคำไงหลายอย่างเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวมันดีกว่า
จานเตยมักกินเผ็ดบ่ก่อ
เออมากเออ
เอาเอาพริกบ่นี่พริกลายอยู่เด้
เออ
ข่อยบ่มักกินเผ็ดปานใดนะ อืม
ว่าอย่างนี้แล้วก็เงินตีกันอีนี่นะครับมือแปดร้อยก็ร้อยโอ้ย หลายมือหลายมือ
โอ้คำเดียวเราสิติดคอ
อืม ครับอุ้ย
เอาพริกนำแหน่ เอาไว้จักหาหน่วยจั่งซั้น
คุยไป
คุยกับพริกไปเลย
ก็ไงมันแบบเลย อืม
เอ่อช่วงนี้นะครับ อ่าตำรวจเขาก็เพิ่งเปิดอันนี้เนาะ เปิดสถานที่ท่องเที่ยวไปเที่ยวยังก็ระมัดระวังนะเด้อครับเนาะ เอ่อใส่แมสปิดปากยังนะครับไปเที่ยวนี่ก็ระวังแหน่อย่าใกล้ชิดกันหลาย
เอา
คันมีเราก็ เอิ้นนำแหน่
เวลาอย่างไปมันกึดกึดกึดในปากครับ
อืม
เนี่ยแบบ
ว่า เขาอยากฮู้เนาะครับว่าคลิปต่อไปว่าผมสิเฮ็ดอิหยังกันนะครับ ติดตามด้วยครับ ในช่อง ผู้บ่าวผู้ผู้ BAW BURIRAM พาเพลินเนาะครับ
ครับ
คลิปหน้านี่ อาจสิบ่ได้กินแนวจั่งซี้ก็ได้ครับ เพื่อสิได้เปลี่ยนบรรยากาศไปกินอยู่ในทุ่งในนาจั่งซี้นะครับ
แม่ฝากด้วยครับ
อืม
คนหนึ่งก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับแล้วจะขึ้นให้ด้วยครับ
เออ
อืม
ข้อยมักหลายจั่งซี้
มันเจอปลาแดกนัวอีกแล้ว
มักปลาแดกลาวอีหลีแรง นี่ครับปลาแดก อืม แซ่บหลาย
มันนัวไปเลยครับ
ชาเลนจ์หน้ากินตำบักหุ่งเบียงเรา
ครับเอ้ยที่มาม่าเกาหลีเราสั่งเขามาโอ้มาม่า
หือ
มาเลเซีย
เราเฮ็ดแหวกแนวกว่าหมู่ตั่ว
ไม่
เอา มาม่า มาม่ากับตำบักหุ่งผสมผสมกัน เนาะคลิปหน้าเนาะ
แต่ว่าไม่กินได้บ่โอ้ยขนาดอันนี้บอกว่าเผ็ดไม่ยังเผ็ดเนาะ อันนั้นก็เผ็ดเป็นล้านโอ้ยตาย กินได้บ่ล่ะก็รอเบิ่งครับ ขนาดเผ็ดแค่นี้ยังกินบ่ได้เนาะโอ้ย
อ่าครับคลิปหน้าอยากรู้ว่าพวกผมสิพากันกินจั่งใดเนาะครับ ติดตามพวกผมนะครับข้างหน้าครับ อ่า
คลิปนี้ก็พอเนาะ บอกกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดด้วยครับ
พอแล้วนะครับ
กดอย่างนั้นครับ
กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับข้างช่องนะครับข้างอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
อ่า